อืม อะไรอ่ะ ไอลิปสติกมันเป็นอะไรวะ มา สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนนะคะสวัสดีเออสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมรักษาความเป็นตัวเอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ มาคุยกับพี่แจ็คในช่องทางของ YouTube บ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ YouTube ของพี่แจ็คเองไม่ได้เข้ามานานมากนะคะ หลายปีแล้ว ก็ มาทักทายนะคะ ใครเป็นใครอยู่ที่ไหน เข้ามาทักทายพี่หน่อย นี่หน้าเป็นยังไงวะ สวัสดีค่ะ พิมพ์กันเข้ามาหน่อยนะคะ น้องๆ เพราะว่าเพิ่งมาไลฟ์ครั้งแรกนะคะ แชทหมดสดนะคะ อืม เพื่อนๆทั้งแปดคนทักทายพี่เข้ามาหน่อยจ้ะ อันนี้ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเก้าคนละเข้ามาเลย ทักทายมาหน่อยจ้ะ พอดีเพิ่งเข้ามาไลฟ์ครั้งแรกใน YouTube นะคะ แล้วก็ คนไหนนะคะที่รู้จักกันมาทักทายหน่อยนะคะ อืม <coughs> ทักทายกันหน่อยจ้าพิมพ์มาหน่อยจ้ากำลังดูอยู่นะคะ น้องๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ อืม ตอนนี้พี่กำลังนั่งดูอยู่ว่ามันเป็นอะไรนะคะ นี่อันนี้อะไรอ่ะ นะคะ ไม่ฝันก็ไม่ใช่ปกติ ครั้งแรกนะคะที่พี่มาเล่นนะคะ มา ทักทายกันมาหน่อย พิมพ์มาหน่อยจ้ะนะคะ พิมพ์มาหน่อยนะคะ ใครเป็นใครทักทายมาหน่อยสิ ทักทายมาหน่อยใจเร็วๆ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ใน YouTube น่ากลัวมาก ลองดู จะลองดูนะคะ ลอง นะคะ น้องๆคะ สวัสดีค่ะ นะคะ เพื่อนเขาถาม น้องๆเร็วๆเลยนะคะ มาทักทายกันหน่อยจ้า มันลิงก์ไม่ได้อ่ะ ตอนนี้กำลังกำลังฝึกไลฟ์นะคะ ในช่อง TikTok เอ้ยในช่องอ่า YouTube นะคะ ไม่มีใครมาทักทายกูเลย แสดงว่า นะคะในใน YouTube ไม่สนุกละ ใครเป็นใครทักทายมาหน่อยจ้ะนะคะ ถ้าไม่มีใครเดี๋ยวพี่ออกไปก่อนนะคะ มาเข้ามาดูซิ ลองดูถ้าไม่ได้ อุ๊ย ลืมกินน้ำ เร็วๆจ้า ทุกคนทักมาหน่อยจ้า น้องๆคะเร็วๆ ใครเป็นใคร ทักทายกันมาหน่อยจ้า หกคนนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ อ๋อ น้อง Image นะคะ Image Earth นะคะ บอกสวยเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก พิมพ์มาหน่อย พี่อยากรู้นะคะ ว่าพี่อยากจะมาลองไลฟ์ในช่องของ YouTube ดูนะคะ มาเล่นมาคุยทางนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาพิมพ์อะไรให้หน่อยสินะคะ คุณก้อยใจงาม อ๋อ มาแล้วนะคะ เราอยากรู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะใน YouTube นะคะ เพราะว่าเราไม่เคยมาไลฟ์เลยใน YouTube วันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะคะ เพราะว่า ใน TikTok โดนบล็อกไปสองครั้งนะคะ มีสองช่องก็โดนบล็อกหมดนะคะ เพราะว่าพูดคำว่าน้องนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ก็โดน เห็นค่ะ คุณก้อยใจงาม เห็นค่ะ เห็นนะคะ เห็น เห็นนะคะ เห็น เรากำลังนั่งดูอยู่นะคะ ว่ามันเป็นอะไร ยังไงนะคะ โอ้ ตายแล้ว เอา เอามาน้องๆคะ มาเลยค่ะ ไปกันหมดละ ถ้าน้องๆไม่อยู่กันพี่ไปก่อนนะคะแล้วพี่จะไปพักผ่อนจะหาเวลาไปนอน อืม ใน TikTok อ่ะน่ากลัวเอ้ยใน YouTube น่ากลัวมากเลยก้อยหน้าดำอ่ะตัวดำมากเลยอ่ะ ชีวิตจริงมันไม่ได้ดำอ่ะ ชีวิตจริงไม่ได้ดำแบบนี้อ่ะก้อย อืม ในใน YouTube อ่ะ ใน YouTube หน้าดำมากเลย ตายละ ทนเอา พรุ่งนี้ไม่ได้มาแล้วนะ พรุ่งนี้ไม่ได้มาเล่นใน YouTube แล้ว ทำไมอ่ะ ใน YouTube ทำไมน่ากลัวจังเลยวะ ลองดูนะคะพี่ลองจะลองดูนะคะนี่คือการลองนะคะ อืม อ้าว กำลังลองดู เพื่อนๆคะสวัสดีค่ะน้องๆคะสวัสดีค่ะ มันไม่ใช่เลยก้อยตัวมันดำดำตัวดำมากกว่าตัวจริงอืม น้องๆทุกคนคะสวัสดีค่ะทักทายพี่หน่อยนะคะเดี๋ยวพี่เองก็จะไปแล้วนะคะจะไปนั่งพัก เขาบอกสวัสดีค่ะสวยทุกวันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณมารยาทนะคะเขาชื่อมารยาท ทักทายพี่หน่อยใครเป็นใคร เพราะว่าพี่มาเล่นในช่องนี้วันนี้วันเดียวนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ ลองดูเพราะว่าใน TikTok อ่ะพี่แจ็คเองโดนบล็อกไปสองช่อง พูดคำว่าน้องก็ไม่ได้สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะโดน เอาเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคะกดหนึ่งกดสองมาเลยค่ะกดหนึ่งค่ะกดตัวเลขก็ไม่ได้บล็อกป๊อก บล็อกไปสามวันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่ไม่สนุกกับ TikTok อืม พี่จะลองเล่นดูนะคะทักทายนะคะทักทายค่ะ คุณไดสยานะคะคุณดิษยา นะคะคุณดิษยาสวัสดีค่ะ มา ใครเป็นใครทักทายพี่นะคะพี่อยากรู้อยากลองมาทดลองดูนะคะว่าวันนี้คือการลองของใน YouTube ของพี่นะคะเพราะว่า พี่ใน TikTok พี่ไม่สนุกนะคะอืมใน TikTok พี่ไม่สนุก มาเลยจ้าน้องๆคะสวัสดีค่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ น่ากลัวมากเลย เสียงรถไฟนะคะ คอนโดพี่แจ็คอยู่ใกล้กับรถไฟนะคะ ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า แล้วก็ใกล้กับ Airport Link แล้วก็ใกล้กับสถานีรถไฟเนี่ยมักกะสันนะคะ มาเลยจ้ะทักทายกันมาหน่อย หายไปหมด หายไปหมด ถ้าอย่างนั้นนะคะ มันคงดึกแล้วนะคะ ใครอยู่ที่ไหนรายงานตัวด้วยนะคะ ถ้าไม่ยังไงพี่เองต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแชร์ก่อน อืม ลองดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าตอนนี้กำลังแชร์เข้าไปในเพจนะคะกำลังแชร์เข้าไปในเพจอยู่นะคะ น้องๆ สวัสดีค่ะนะคะ น้องๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ test นะคะ นี่คือ test กำลังถ่ายทอดสด อืม พี่กำลัง test ดูระบบของมันนะคะ ระบบของ Facebook นะคะ เอ้ย ระบบของ YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ มาเลย มาเร็ว คุณแก้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ สวยมากๆค่ะพี่แจ๊คขอบคุณมากค่ะที่ชมกันนะคะ พี่แจ๊คเองต้องการมา test ดูในช่องใน YouTube ดูอยากคุยกับเพื่อนนะคะ คุยมาครั้งแรกเลยนะคะ ในการไลฟ์นะคะ เพราะว่าอยากคุยกับเพื่อนๆดูว่าเนี่ยในช่อง YouTube พี่มันเป็นยังไงนะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ จะลองดูอีกครั้งหนึ่งมาเลยเอ้ยเร็วๆเลยจ้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณดิษยา คุณแก้วนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังแชร์อยู่นะคะ แชร์อยู่ว่ามันจะได้ไหม จะลองดูนะคะ ทักทายพี่มาหน่อยจ้าทักทายมาหน่อยจ้าถ้าไม่ทักทายเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้พี่กำลังจะเทสระบบอยู่ของ YouTube นะคะถ้าไลฟ์ใน YouTube ได้สนุกสนุกพี่จะมาไลฟ์ใน YouTube ทุกวันนะ ก็พี่เบื่อนะคะ เบื่อ TikTok เบื่ออะไรละ อยากมาเล่นในช่องนี้นะ มาเลยจ้าน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังไล่ดู Test นะคะ test เร็วๆ test ไม่มีใครพี่ขอไปก่อนนะคะ เพราะเพื่อนเนี่ยก็ไปหมดแล้ว ไปก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ